ครับพบกับจ่าเอ็ม MU9 ครับวันนี้เราจอดเติมน้ำมันนะครับ ที่ปั๊มปตท.ของสกลนครนะครับ ป้าแตนก็พาน้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับไปซื้อ ของนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟให้ลุงนะครับ ลุงฝากซื้อเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ ซื้อกาแฟให้ลุงนะครับ เอสเปรสโซ่เย็น อเมซอนนะครับ นี่ครับอเมซอน มาซื้อกาแฟให้ลุงนะครับ เราเอ็มกินนมสดแล้วกัน นี่ครับเงินจากรูทีนแซดนะครับ จ่าเอ็มได้รับมา500 บาทนะครับเดี๋ยวเอามาเป็นค่ากาแฟให้ลุงพลนะครับ เอามาเป็นค่ากาแฟให้ลุงพล กับจ่าเอ็มนะครับ เอสเปรสโซ่เย็น เอสเปรสโซ่เย็นแล้วก็นมสดเย็นครับสองแก้ว ไม่ครับอย่างละหนึ่งครับครับ ครับผม100นะครับ ไม่มีครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา รอเข้าไปเอานะครับคิวที่77นะครับ เอสเปรสโซ่เย็น1แล้วก็นมสดเย็น1นะครับ ค่ารูทีนแซดนะครับ ได้ รับค่าตอบแทนนะครับจากรูทีนแซด500 บาทนะครับจ่าเอ็มเอามาเลี้ยงกาแฟให้ลุง ในการเดินทางนะครับ ลุงไปเติมลมหรือเปล่าเนาะ เช็คลมยางเนาะลุงน่าจะเช็คลมยาง ลุงน่าจะเช็คลมยางนะครับ เพื่อความปลอดภัยระหว่างการเดินทางนะครับ เติม40ครับลุง
มันดังไปยัง
40นะครับ40 บาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกว่าใครโอ้โหดาราที่ไหนครับเนี่ย
หนูซ่อมเบิงอยู่แยกนายอเด้
โอ้ อยากเจอดาราที่ไหนเนาะเมื่อกี้ <laughs> เล่นกันเองแล้ว เอา
สวัสดีครับ
นี่บริการใช่ไหมครับเนี่ย ต้องขอเบอร์กันใหม่นะครับเมื่อกี้โอ้
เบอร์หาย
เบอร์หายไป
เอ้าหายได้ไง
พอดี
เอาค่อยว่ากัน
เซ็ตเครื่อง
นี่ครับลุงก็เช็คลมยางนะครับ เติมไป40 บาร์นะครับ
ออกไปหาปู่ทวด แล้วก็พาปู่ผ่องกลับไป แล้วนั่นปู่ผ่อง อ๋อ
ล้อหน้าไม่เติมใช่ไหม ได้อยู่เนาะ ล้อหน้าได้อยู่นะครับ
ก็มาเช็คลมยาง ก็โอ้โหลุงพล
แมลง
เป็นลุงเติมเขาเรียกนะไอ อะไรไฮโดรเจนเหรอ
ไฮโดรเจน
ครับที่จริงมันเติมฟรีทุกครั้งที่ลุงพลไปซื้ออ่ะ
ครับเอาเติมให้ครั้งแรกผมเลยไม่อยากรบกวนพี่เลยเติมธรรมดาเนี่ย
เดือนละครั้ง ครับผม ครับเป็นไร
เราเติมให้ครั้งแรกครับไฮโดรเจน
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากบังกล้องนะทหารไม่ได้ เดี๋ยวมีปัญหา
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเจอนะ
ครับเดี๋ยวไปเอาอเมซอนอเมซอน
อ้าวไปอเมซอนต่อไปเหรอ
น่าจะครับ รับอเมซอนมาให้ลุงนะครับ เดี๋ยวแวะ คิวน่าจะได้แล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับเนาะ รับอเมซอนให้ลุงนะครับ ได้แล้วเนาะน่าจะได้แล้ว เห็นตั้งแล้ว77นะครับ ครับผม หลอด ใส่ครับใส่ให้หน่อยครับ อันนี้ขายใช่ไหมครับ ก็ของลุงเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วเอสเปรสโซ่เย็น
เออไม่ได้เอานี่แหละเอาไม่ซ่อนนี่แหละ
ห้องน้ำกัน
ที่ไปซื้ออเมซอนบ่เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ ลุงแวะซื้อกาแฟที่ปั๊มปตทครับ เมื่อกี้ก็เติมลมรถเช็คลมยาง ตอนนี้ก็เข้าห้องน้ำนะครับเข้าห้องน้ำ เดินทางต่อ
บรรยากาศที่ปั๊มปตท.สกลนครนะครับ มีส้มแบ้นะครับส้มแบ้ แดกเดอร์แดกเดอร์ ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านเกิดของปู่ผ่องนะครับ ระหว่างสวัสดีครับ
อันนี้เป็นกาแฟของลุงใช่ไหมครับ
ครับเอ
ลุงชอบทานกาแฟอะไรเอ่ย
สเปรสโซ่เย็นครับ
เอสเปรสโซ่เย็นใช่ไหมคะอ๋อนะคะจ่าเอ็มนี่รู้ลึกรู้จริง
ครับ ครับผม ครับ
<laughs>
ไม่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมทานไปเรื่อยใช่ไหม
บางทีก็อเมซอนเย็นอะไรอย่างงี้ครับแต่จะชิมมาทุกๆรส
อ๋อ คือชิมไม่ครบทุกรสเออแล้วที่ซื้อ
ใช่ครับแต่ที่ชอบก็เป็นตัวนี้ครับ
ที่ซ้ำบ่อยที่สุด เอสเปรสโซ่
ครับ
อ๋อ นะคะ เอสเปรสโซ่จ่าเอ็มมากี่วันคะเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์
ครับ
อืมกลับพรุ่งนี้แล้วสิ
พรุ่งนี้เย็นครับ เดี๋ยววันพุธตอนเย็นมาใหม่ครับอาทิตย์หน้าหยุดเร็วหยุด4 วัน
น้ำมนต์นะคะ
โอมน้ำมนต์มาแล้วครับ
น้ำมนต์กับน้องโอมนะคะ เมื่อเช้า คุณลูก ไหว้คุณพ่อยังคุณพ่อ
ยังครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ดเดี๋ยวมีช็อตเด็ด
ยังเลย อ๋อเดี๋ยวมีช็อตเด็ดใช่ไหมโอ้โหจ่าเอ็มบอกว่าเดี๋ยวรอ
มาผู้เดียวป่ะ
ช่องเลยนะครับฝากช่องเลยนะครับผม
มาผู้เดียวป่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หมูเดียวแล้ว
ค่ะ
ส่วนผู้ใดกับบ่มี
นึกว่าสิจอดเอาตุ้มตำ
จักแล้วผู้ใดส่วนผู้ใดกับบ่มีมานำไหม
มา
ตอนนี้ FC กำลัง
สวัสดีครับฝากช่องด้วยนะครับ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
อย่าลืมนะคะกด subscribe ใบมะกรูดขูดกระดิ่ง
นี่ FC ครับ
ใช่
นี่ครับลุงพลสาวอเมซอนนะครับจะมาขอถ่ายรูปกับลุง
เอาเลยไหมครับ
แย่ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
พลเนาะ โอ้นะครับ
รับไปเร็วหิว
ไม่ได้ไปถึงไหนนะครับตอน
ไม่ได้ไปถึงไหน ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สาวอเมซอนแล้วมา ถ่ายรูปด้วย
รูปละ5 บาทนะครับผม
ไม่ถ่ายรูปแล้วต้องแจกเบอร์โทรไว้ด้วยนะ
ต้องแปะเบอร์โทรไปด้วยนะครับ
เอาให้ลุงเรียบร้อยนะครับไม่ซ้อน
ไม่เบานะนายเจ้านี่นะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่เบานะเจ้านี่นะ
มีเบอร์โทร